กลับมาพบกับ AMISURAPA กันอีกครั้ง วันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อหมดสัญญาหอ อยากย้ายหอต้องทำยังไง มีขั้นตอนแบบไหนบ้าง อันนี้เราสรุปมาจากประสบการณ์ย้ายหอทั้ง 4 หอของเราล้วนๆนะ ไม่มีอะไรผสมที่ไม่อยากให้ทุกคนโดนผู้ใหญ่ หรือคนรอบข้างบอกว่าทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้ก่อน ฟังไปเอาให้แบบสบายหูก็จะพูดให้มันสบายหูสบายใจทุกคนแล้วกันนะวันนี้ แค่ 9 ข้อเท่านั้น เราต้องมีความรู้สึกว่าอยากจะย้ายหอก่อนนะคะ ย้ายหอในที่นี้คือย้ายเพราะเหตุผลอะไร เจอปัญหาอะไรที่รู้สึกว่าหออื่นดีกว่า หอนี้อยู่ไม่ได้แล้ว ความรู้สึกแบบนี้เมื่อเกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้เรามีอคติกับหอ ที่อื่นมันดีกว่า มันมีอารมณ์แบบนี้แล้วนะ ก็ย้ายเถอะค่ะ ย้ายเถอะ ถึงแม้ว่าจะไม่หมดสัญญาหรือว่าหมดสัญญาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเราแหละว่าเราจะย้ายออกหรือไม่ย้ายนะคะ บางทีคนบอกให้ย้ายก็ไม่ย้ายก็เยอะเหมือนกัน บางทีอยากย้ายแต่ก็ไม่ย้ายก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาก่อนที่เราจะได้ย้ายเนี่ย บางทีเราจะได้ยินรีวิวจากอ่ะหอนั้นดีนะอ่ะหอนี้ดีนะ เอามาเปรียบเทียบนะ พอเปรียบเทียบความรู้สึกแล้วโอเค สรุปย้ายหอที่ถูกสเปคเราเนี่ยต้องคุยในเรื่องของที่ว่าเราต้องการอะไร แล้วแต่ละหอเนี่ยมีอะไรให้เราบ้าง checklist ของเรามีกี่ข้อ weight น้ำหนักเอาจากคลิปนี้ไปดูเอานะคะ ให้เราเนี่ยหาหอใหม่ให้ได้ก่อนที่จะยกเลิกหอเดิมนะ ต้องรู้ว่าเข้าวันไหน นัดทำสัญญาวันไหน เราก็ศึกษาเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่มันคาบเกี่ยวว่ามันจะเป็นข้อ 3 หรือข้อ 2 ดีนะ ก็คือการมีเงินสำรองไว้นะ เพราะการที่เราจะออกจากหอเดิมเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เงินคือในส่วนที่เราต้องได้เนี่ยทันทีเนาะ เช่นอาจจะช้าไปสัก 15 วันเร็วสุดก็คืออาทิตย์หนึ่ง ช้าสุดเนี่ยอาจจะเดือนหนึ่งไปเลยนะ เพราะฉะนั้นหาทุนสำรองไว้ในการย้ายหอ ทุนสำรองต้องสำรองเท่าไหร่ ก็ไปดูว่าสัญญาที่จอง สัญญาที่จะต้องทำเนี่ยมันเท่าไหร่ ต้องแจ้งนิติของหอเดิมเนี่ยหอเก่านะคะว่าเราจะย้ายออกแล้วนะ เราจะย้ายออกวันไหน มันจะตกลงกับนิติแหละค่ะว่าจะย้ายออกภายในวันไหน ตรงนี้ต้องหาหอใหม่ให้ได้ก่อนที่จะแจ้งย้ายออกนะ เพราะว่าเราจะได้มีที่อยู่ในเดือนถัดไปนะโอเคข้อที่ 5 ได้จองห้องและบอกนิติเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะรู้วันออกหอเก่าวันเข้าหอใหม่ว่าเป็นวันไหนบ้าง แล้วก็ให้เราเนี่ยเก็บของออกก่อนนะ ประมาณ 3-5 วัน หรืออาทิตย์หนึ่งแล้วแต่พยายามเก็บของอย่าไปเก็บเอาวันเดียวนะ เพราะว่าเราอาจจะลืมอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยคูณ2นะ หลังจากที่เราเก็บของเนาะบางคนอาจจะคิดว่า ก็เก็บของก็เก็บของนะคะแค่เก็บของเฉยแต่ว่าการย้ายออกเนี่ยทำให้มันง่ายนะก็คือการที่เราเก็บไว้ในถุงใหญ่ๆถุงเดียวนะคะหรือว่าจะเป็นกล่องใหญ่ๆรวมกันไว้ ไม่ให้มันกระจัดกระจายตอนขนย้ายแล้วก็ใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการขนย้ายนะแอบกระซิบบอกทุกคนนะเราโดนนะแนะนำมานะคะว่าเวลาที่เราจะออกจากหอเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายของภายในวันเดียวนะคะถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราจะออกจากหอเนี่ยเราก็สามารถที่จะทยอยเอาของออกไปได้เลยนะเพราะว่าวันเดียวเนี่ยบางครั้งนะทุกคนฟังดีๆเราอาจจะมีในเรื่องของค่าเดินทางมีในเรื่องของค่าเสียเวลาเนี่ยบางทีรอบเดียวมันขนไปไม่หมดอะค่ะเราต้องวิ่งมารอบสองตอนเข้าอะมันเท่านึงตอนออกอะ มันอะเท่าตัวทยอยย้ายออกได้คือการที่เราอาจจะเข้าเซ็นสัญญากับหอใหม่แล้วนะคะส่วนคนที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากับหอใหม่อาจจะต้องย้ายออกภายในวันเดียวถ้าสมมติว่ามันชนกันวันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำสัญญาดูวันย้ายเข้าให้ดีๆว่าย้ายเข้าตั้งแต่วันไหนควรที่จะย้ายเข้าก่อนวันที่เราจะออกจากหอเดิมเราจะได้ย้ายของได้นะคะ แต่ทุกครั้งฉันก็ย้ายวันเดียวจบ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีรถนะคะเราต้องจ้างรถสองแถวมาเพื่อที่จะย้ายของอะคิดดูแล้วกัน เพื่อนคนไหนว่างนะคะเอาเขามาช่วยนะ อยู่หอเดียวกันหรืออยู่คนละหอเพื่อนสนิทเอามาช่วยนะคะเราสามารถที่จะร้องขอให้เขามาช่วยได้นะเพื่อความสบายใจของเราทุกครั้งที่ออกจากหอเก่าเนี่ยเราจะขอบคุณห้องนะคะที่ให้มีที่นอนที่อยู่ที่หลับสบายไม่มีอะไรมากวนใจนะขอบคุณลุงยามนิติหรืออะไรนะคะป้าร้านข้าวที่สนิทกับเราเนี่ยก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้เรากินข้าวอิ่มอร่อย แล้วก็บางคนโคตรจะน่ารักเลยอะคือน่ารักมากคือ service เราอย่างกับแม่เราเลยบอกลาบอกกล่าวว่าโอเคจะย้ายไปอยู่หอใหม่แล้วนะ